กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานะนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ได้รับ message นะครับว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับคนสมาชิกนะครับที่ผมรู้จักนะครับได้ส่ง รายละเอียดมาให้ผมทางแชทนะครับ บอกว่า ตัวของเขาเนี่ยได้รับ message นะครับแต่ว่าสถานะเนี่ยยังเป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มอยู่เลย แต่มี message นะครับบอกว่า เราจะรีบโอนเงินให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวดูตามภาพนะครับ อย่างในภาพนะครับท่านได้รับสิทธิ์โดยระบบจะรีบโอนเงินโดยเร็วที่สุด เลขลงท้ายบัตรจุดๆๆนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ 24 เมษายนนะครับที่ผ่านมาแต่สถานะนะครับของสมาชิกท่านนี้ยังคงเป็นอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มอยู่เลยนะครับ ดังนั้นสถานะอาจไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ท่านอาจได้รับเงินก่อนที่สถานะจะเปลี่ยนเหมือนกับตัวอย่างที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเช็คสถานะแค่เช้าเย็นนะครับ เพื่อลดความเครียดลงนะครับเพราะทุกคนอาจได้รับเงินก่อนสถานะเนี่ยจะเปลี่ยนหรือมีข้อความมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะมีตัวอย่างแล้วส่วนสถานะของผมแอดมินเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มและก็ไม่มีข้อความใดๆครับเหมือนในภาพเลยและในวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้และวันอังคารที่ รัฐ นะฮะจะจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยถึง 1,500,000 รายนะครับและจะจ่ายทุกวันให้ได้วันละ 700,000 คนนะครับสุดท้ายนี้ทุกสถานะที่ยังไม่ได้ข้อความนะครับท่านยังคงมีโอกาสได้เงินเยียวยาอยู่นะครับจะช้าหรือเร็วเท่านั้นผมขอเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ลำบากอยู่ในตอนนี้ให้ผ่านเรื่องร้ายนี้ไปได้นะครับและตัวของผมจะทำการแจกเงินให้คนละ300บาท ให้กับสมาชิกในช่องเมื่อช่องของผมนะครับมีคนติดตามถึง 10,000 คน และจะนำข้าวสารนะครับไปแจกจ่ายคนที่ลำบากในจังหวัดชลบุรีผมช่วยได้นะครับเท่าที่ผมจะช่วยได้นะครับผมทำได้เท่านี้จริงๆก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์สั่นกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปผมได้เงินได้ทุกอย่างที่คาดหวังในเร็ววันนะครับวันนี้ผมเชนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ